พอได้รู้จักก็ยิ่งประทับใจมากขึ้นเลย
ครับผม
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมี
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเอิร์ธ P Care นะครับ วันนี้จะมีเคสตัวอย่างมาให้ดูนะครับ กับงานบริการหลังการขาย คือการเคลมชิ้นงานไม่จำกัดจำนวนชิ้นงานที่ผมพูดถึงบ่อยๆนะครับ คันนี้มีเหตุได้ไปเคลมสีมา ลูกค้าก็เอากลับมาหาผมเพื่อที่จะ มาเคลมเคลือบแก้วกับเรา เคลือบกราฟีนกับเราไปนะครับไปเคลมสีมาใหม่ ผิวส้มเกิดขึ้นใหม่นะครับ ผมจะปรับผิวส้มให้ใหม่ แล้วก็เคลือบให้ใหม่ทั้งคัน โชคร้ายไปกว่านั้นใช้งานได้แป๊บเดียวเกิดโดนละอองสีขึ้นมาเต็มคันเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันของเรานะครับ เราก็จะเคลียร์มลภาวะให้ทั้งหมดเลย แล้วก็เคลือบให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ไม่รวมกับรอบหกเดือนนะ ไม่รวมกับรอบหกเดือนเลย คือเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยเข้ามาหาผมได้ตลอดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าชิ้นงานที่เคลมสีมาเนี่ยจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเราไปดูสีเดิมก่อนนะครับ สีเดิมในส่วนที่ทำกับเราไปแล้วนะครับ ว่าสีจะเป็นยังไง สีเดิมของรถเลยนะครับ นี่นะครับ ความเงางาม ความคม ความเคลียร์ของสีนะครับ แล้วไปดูฝั่งนู้นกัน ในจุดที่เขาทำมาเนี่ย จะแตกต่างกันขนาดไหน มาครับ นี่นะครับ ประตูชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับ ดูความเงาเงาสะท้อนของรถเนี่ยของสีรถเนี่ย จะแตกต่างกันกับฝั่งนู้นนะครับ แล้วตรงนี้ก็ ละอองสีต่างๆนานานะครับ ไม่รู้ไปโดนจากตรงไหนมารูปเนี่ย เหมือนอยู่กลางทะเลทรายนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับ จะให้ช่างเนี่ยเคลียร์มลภาวะ แล้วก็ปรับผิวส้มให้ใหม่นะครับ เคลียร์มลภาวะก็คืออ่าละอองสีที่เกิดขึ้นที่ไปโดนมานะครับ แล้วตอนเสร็จแล้วเนี่ยตอนคุณนุ่นมารับรถเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคุยกันกับคุณนุ่นนะครับ ว่าใช้บริการที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้ช่างทำงานกันไปก่อน เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งครับ รถมินิสีแดงคันนี้นะครับของคุณนุ่นได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาขอถามคุณนุ่นนิดนึง รถคันนี้ไปไปเจออะไรมาถึงได้มา
ก็คือคันนี้ค่ะโดนชนมาทางด้านหลังก็คือบุบยับไปเลยแล้วก็คือเคลมสีใหม่พอเคลมสีใหม่ปุ๊บวันถัดมาที่เราได้รับรถนะคะก็ลองมาเช็ดมาจับดูตอนแรกคิดว่าฝุ่นก็คือเต็มไปหมดเลยละอองแบบเต็มไปหมดก็ไม่รู้ว่าอะไรแล้วก็คือวันนั้นก็รีบโทรหาคุณเอิร์ธเลยว่าเอ้ยอยู่ไหมคะพอดีจะเข้ามาให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทีนี้ก็พอเอาเข้ามาให้ดูน้องๆก็คือบริการแบบว่าดูให้ทั้งคันเลยว่ามันเกิดจากละอองสี
ครับ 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 ครับ
แล้วจากนั้นก็คือก็ได้มีการคุยกันแล้วก็ได้เข้ามาทำหลังจากวันนี้ที่ได้คือแบบว่าใหม่มาก
ครับ ครับตอนนี้ใช้บริการมาสองปีแล้วครับ
ใช่ก็ใกล้จะสามปีแล้วแล้วก็อีกชิ้นส่วนที่โดนชนก็คือทางร้านได้เคลมใหม่ให้ด้วยค่ะ
ครับ ครับของคุณนุ่นรู้สึกมีสองคันเนาะมีมีเบนซ์อีกคันหนึ่งด้วยครั่บได้ได้ยินแว่วๆมาว่าจะ
ใช่ ใช
มีอีกคันหนึ่ง
ถ้ามีอีกคันยังไงก็ต้อง P Care เลย
ครับ รอ รอให้บริการอยู่นะครับ
<laughs> ใช
ครั่บ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับบริการหลังการขายของ P Care
น่ารักมากค่ะดีดีมากก็คือต้องบอกเลยว่าเคยไปทำหลายที่เพราะว่าเรามีรถหลายคันเนาะสองคันก็เคย
ที่นี่ ครับ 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 อ๋อจำได้แล้วคันนี้ผมก็แก้งาน
ใช
คันนี้ทำมาแล้วครั้งหนึ่ง
่ ใช่แล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือไม่ได้บอกสถานที่ว่าไปทำที่ไหนมาแล้วก็มาเจอที่นี่ก็คือถูกใจมาก
ครับ ครับ
เงามากแบบมันเหมือนแบบรถใหม่ตลอดเวลาแต่ว่าก็มีคนทักตลอดว่าสีสวยแต่ว่าเราคิดว่าเป็นเพราะเคลือบแก้วชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับ ครับคุณนุ่นรู้จัก P Care รู้จักพวกเราได้ยังไงครับ
P Care search ผ่านทาง Facebook ค่ะ
ครับ
ก็ขึ้นมาเจอร้านเคลือบแก้วก็เจอ P Care ก็เลือกอยู่สองสามร้าน
ครับ
สุดท้ายก็ดูจากอ่าดูจากผลงานใน Facebook อะค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยสนใจก็เข้ามา พอได้รู้จักก็ยิ่งประทับใจมากขึ้นเลย
ครับผม
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
นี่แหละครับงานบริการหลังการขายของ P Care นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณนุ่นนะครับขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจให้พวกเราได้ดูแลรถนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับรีวิวดีๆนะครับผมครับขอบคุณมากครับคุณนุ่นครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ